ยังมีอีกมุมหนึ่งนะครับบริเวณทางเข้าของอาคารบุญรักษาซึ่งเป็นบริเวณสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวายกันเมื่อวานนี้
ค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณยาดาจักรชัยก็ลงพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณยาดาค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะตรงจุดนี้นะคะก็คือบริเวณทางเข้าอาคารบุญรักษาค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะมีการประทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เหล่าศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายค่ะซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ล่าถอยออกจากพื้นที่ไปนะคะทางเหล่าศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้ทำการปรับพื้นที่ด้านหลังประตูทางเข้าค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทหารนะคะถอยออกจากพื้นที่ค่ะอาคารบุญรักษาแล้วเหล่าศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้ปิดประตูรั้วด้านหน้าและนำผ้าสแลมสีเขียวมากั้นไว้สูงรอบพื้นที่นะคะและจากการสำรวจของทีมข่าวในเช้าวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าทางลูกศิษย์วัดได้ขนนำเอา
ครับ
หน้าดินนะคะมาใส่ไว้ในท่อปูนซีเมนต์ค่ะแล้วก็นำมาตั้งกั้นไว้บริเวณด้านหลังประตูทางเข้านะคะถัดไปค่ะ
โอเคครับ เข้าหน้าก่อนครับ
มีการขุดหลุมตรงกลางถนนนะคะทางเข้าอาคารค่ะทำเป็นคูดินขึ้นมานะคะแล้วก็ยังมีการนำเอารั้วเหล็กกั้นนะคะ
ครับครับ ใช่มีแค่นี้ครับ
บริเวณ ทางเข้าค่ะโดย เมื่อช่วงเวลาประมาณตี 5นะคะมีพระลูกวัดค่ะมานั่งสวดมนต์ตรงเต็นท์นะคะด้านหลังประตูและมีพระลูกวัดคอยเฝ้าตรงประตูทางเข้าตลอดค่ะ และจะเห็นได้นะคะว่าด้านหลังประตูนอกจากจะมีการขุดคูดินแล้วค่ะก็ยังมีการนำเอารั้วเหล็ก มากั้นไว้สูงนะคะก่อนที่จะมีเต็นท์ที่ทาง พระลูกวัดค่ะเข้ามานั่งสวดมนต์กันนะคะ และบรรยากาศด้านหน้าถนนด้านหน้าของประตูทางเข้าอาคารบุญรักษาค่ะก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตรึงกำลังควบคุมพื้นที่อยู่เช่นเคยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะคะซึ่งก็เป็นวันที่ 10 แล้วค่ะในการ
ครับผม
ปรูพรมนะคะตรวจพื้นที่วัดพระธรรมกายตามคำสั่งมาตรา 44 ค่ะแล้วก็คาดว่านะคะในวันนี้ค่ะน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่สถานการณ์ในวัดพระธรรมกายจะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนค่ะดิฉันยาดาจักรชัยรายงานค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณคุณยาดาครับนั่นก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเป็นการเผชิญหน้ากันนะครับของพระภิกษุนะครับกับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่เข้าควบคุมในบริเวณอาคารบุญรักษาซึ่งก็เป็นเป้าหมายในการที่เข้าตรวจค้นนั่นเองนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ